เช้าวันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตคริสเตียนเลยก็คือเรื่องของการอธิษฐาน มีการมีการพูดถึงเรื่องของการอธิษฐานค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็มากมายในหลายๆที่นะคะ แล้วบางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าทำไมที่นั่นอธิษฐานแบบนั้นทำไมที่นี่อธิษฐานแบบนี้เราอธิษฐานแบบนี้ถูกไหมพระเยซูสอนให้เราอธิษฐานแบบไหน จริงๆแล้วพระเยซูไม่ได้สอนให้เราอธิษฐานในรูปแบบของศาสนาไม่ได้สอนให้เราทำเป็นแบบของรูปแบบว่าตื่นขึ้นมาต้องกี่นาทีต้องตื่นเป็นเวลากี่โมงจะต้องอธิษฐานวันละกี่รอบตอนเวลาไหนบ้างหันหน้าไปทางทิศไหนบ้างนั่นไม่ใช่รูปแบบที่พระองค์ได้บอกเอาไว้แต่พระองค์ได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องของอธิษฐานว่าอย่างไรบ้าง ให้เราเปิดมาดูก่อนนะคะในหนังสือหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดเราอยากจะดูว่า เราอธิษฐานวันละกี่รอบ สำหรับเราหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะคะได้บอกเอาไว้ว่าจงอธิษฐานอย่าง เปิดทันไหม สม่ำเสมอ สม่ำเสมอแปลว่า เรื่อยๆบ่อยๆเราจะทำได้ยังไงคะถ้าการอธิษฐานเป็นเหมือนกับศาสนาอื่นๆคือการที่เรานั่งแล้วก็อยู่กับที่เพื่อที่จะอธิษฐานและสม่ำเสมอคือการต่อเนื่องยาวนานอย่างนั้นก็คงไม่ต้องทำมาหากินอะไร และการอธิษฐานสม่ำเสมอตรงนี้ไม่ได้เป็นการจำกัดว่าคุณจะใช้เวลามากน้อยขนาดไหนดังนั้นแต่ละท่านถ้าเลือกที่จะอธิษฐานเวลาไหนและยาวนานแค่ไหน ไม่มีใครจะไปชี้นิ้วบอกว่าคุณทำผิด ไม่มีใครบอกว่าคุณตื่นหกโมงเช้าไม่ได้นะคุณต้องตื่นตีห้าครึ่ง เพราะว่าคุณตื่นขึ้นมาคุณต้องอธิษฐานก่อนครึ่งชั่วโมง หรือถ้าคุณบอกว่าคุณตื่นอธิษฐานตีห้าครึ่งอีกคนบอกไม่ได้นะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ ไม่มีใครสามารถที่จะเป็นคนที่กำหนด ให้กับคุณได้ว่าคุณจะอธิษฐานเมื่อไหร่แต่การอธิษฐานควรจะมาจากหัวใจไม่ควรจะมาจากการที่เรา ฝืนใจตื่นขึ้นมาสโลสเลสภาพก็ไม่พร้อมไม่ได้นึกถึงพระเจ้าแต่เป็นการท่องไปอย่างนั้น การอธิษฐานคือการที่เราได้คุยกับพระองค์เป็นการที่เราได้อุทิศถวายตัวเองกับพระองค์ได้รำลึกถึงพระองค์อยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นพระเยซูได้ทรงวางแบบอย่างให้กับเราเปิดดูในหนังสือมัทธิวบทที่หกนะคะ ในบางแห่งเขาใช้ตรงนี้เป็นคำอธิษฐานไปเลย แต่พระเยซูบอกว่าอธิษฐานในลักษณะนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เรา เลียนแบบทุกคำพูดแต่เป็นเหมือนกับรูปแบบเป็นแนวทางในการอธิษฐานมัทธิวบทที่หกข้อเก้านะคะ ก่อนหน้านั้นข้อเจ็ด ดูก่อนนะคะมัทธิวบทที่หกข้อเจ็ดบอกว่าแต่เมื่อท่านอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซาก เคยได้ยินคนอธิษฐานซ้ำๆไหมคะ ประเภท A B C D E A B C D E ทุกครั้งที่เริ่มต้นก็จะต้องเป็นประโยคเดิมคำเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆพระเจ้าไม่ได้ต้องการอย่างนั้น การอธิษฐานไม่ใช่การพูดซ้ำๆแต่เป็นการที่เราใช้เวลาสนทนากับพระองค์พูดคุยกับพระองค์ในแต่ละเรื่อง พระคัมภีร์บอกว่าอย่าอย่าอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆซ้ำซากเหมือนคนต่างชาติกระทำเพราะเขาคิดว่าพูดมากหลายคำพระจึงจะทรงโปรดฟัง จริงๆตรงนี้ก็บอกค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่ต้องพูดมากหลายคำ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกหรือเรามีเพื่อนของเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราเข้ามาหาเราอยากจะขอน้ำจากเราสักแก้วหนึ่ง และเขาต้องพูดเยอะมากเลยเราคงรู้สึกว่าไม่จำเป็น พูดสั้นๆก็ได้เราเข้าใจและเราพร้อมที่จะให้มันอยู่ในความสามารถของเราอยู่แล้วและเราเต็มใจ ดังนั้นเหมือนกันนะคะเวลาเราคุยกับพระเจ้าเราไม่ต้องพูดให้มันเยอะมากยาวๆสองชั่วโมงไม่จบสามชั่วโมงไม่จบการคุยกับพระเจ้าควรที่จะเป็นธรรมชาติมากกว่าเราสามารถที่จะพูดสั้นๆห้านาทีกับพระองค์ก็ได้สิบนาทีกับพระองค์สองนาทีแต่ การอธิษฐาน มันเหมือนกับการสนทนานั่นคือการที่เราไม่ใช่แค่เอาแต่พูดฝ่ายเดียวแต่เราต้องรู้จักรับฟังด้วย ว่าพระองค์ต้องการอะไรอย่างไรดังนั้นเราจะบอกว่าอธิษฐานแล้วทำไมพระเจ้าไม่เห็นตอบเลย ก็บางครั้งเราแต่พูดฝ่ายเดียวแล้วพระเจ้าอยากจะพูดด้วยเราบอกว่าจบแล้วพระองค์เอเมนไปแล้ว พระองค์อยากจะพูดอะไรกับเราก็พูดไม่ได้ดังนั้นเราต้องมีเวลาที่เราจะสงบนิ่งแล้วก็ฟังพระองค์ด้วยเหมือนกันนะคะ พระองค์บอกว่าอย่าทำเหมือนเขาเลยเพราะว่าสิ่งไรซึ่งท่านต้องการพระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านทูลขอแล้ว เช้าขึ้นมาถ้าลูกชายของหญิงจะเดินมาแล้วก็บอกว่าขอข้าวกิน หญิงรู้อยู่แล้วมื้อเช้าเขาต้องกิน หญิงเตรียมเอาไว้เรียบร้อยอยู่แล้วดังนั้นเขาแค่บอกว่ามามีมีข้าวอะไรกินบ้างเช้านี้ ไม่ต้องมายืนคร่ำครวญพรรณนา แม่รู้ไหมเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยถ้าร่างกายของผมไม่ได้รับอาหารอะไรเลยเนี่ยนะมันจะโตได้ยังไงมันอาจจะแค่แกลนได้เพื่อนไปโรงเรียนเขาก็มีกำลังเรี่ยวแรงมากแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กินอะไรแล้วไม่ได้กินอย่างที่ผมชอบผมอาจจะไม่ได้กินแล้วผมอาจจะไม่โตก็ได้ เยอะแยะมากมายก่ายกอง เราเป็นแม่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรและเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาอยู่แล้ว พระบิดาทรงรู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรบ้างและพระองค์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราอยู่แล้วเราอธิษฐานเราขอบคุณพระองค์เราใช้ความเชื่อเราใช้เวลาไม่ต้องยาวนานมาก และพระองค์ได้บอกเอาไว้นะคะท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่านี่เป็นแค่แบบอย่าง ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปตามอย่างนั้นในโลก ในโลก พระองค์ได้วางแบบอย่างว่าไม่ได้เข้าไปถึงก็โวยวายหาพระองค์ก่อน มีใครเคยเห็นบ้างไหมคะ ทันทีที่เปิดปากอธิษฐานกับพระเจ้าปุ๊บโวยก่อนเลย พระเจ้าดูมัน และหลายคนถึงแม้ไม่โวยวายก็อธิษฐานเพื่ออะไรก่อน ตัวเอง พระเจ้าวันนี้ลูกขอให้วันนี้ลูกเป็นอย่างนี้ ขอให้วันนั้นลูกเป็นอย่างนั้น พระเจ้าขอให้พ่อลูกเป็นอย่างนี้ ขอให้แม่ลูกเป็นอย่างนี้ สามีเป็นอย่างนี้ ลูกเป็นอย่างนี้ ภรรยาเป็นอย่างนี้ ขอจบเรียบร้อยไปแล้ว แต่พระเยซูเริ่มต้นโดยการที่สรรเสริญพระบิดาเจ้าก่อน เราเริ่มต้นในการอธิษฐานการคุยกับพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ก่อนสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อที่มันจะเป็นการตอกย้ำให้เรารู้ว่าพระเจ้าที่เรารับใช้อยู่ พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบิดาของเราทรงยิ่งใหญ่มากขนาดไหน เป็นการทำให้เราได้เปิดตาได้เห็นอะไรมากมาย แทนที่เราจะมองแค่ตัวเอง ถ้าเรามองแต่ตัวเองอย่างเดียวหลายครั้งปัญหาของเรามันใหญ่ เรื่องของเรามันเยอะ แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วเห็นความยิ่งใหญ่จากการตาของพระองค์แล้ว ปัญหาของเราเหลือแค่เนี้ยพูดหน่อยเดียวก็พอพระเจ้าลูกมีปัญหาแต่ลูกรู้ว่าพระองค์จัดการได้ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนไปเรียบร้อย เพราะเรารู้ว่าพระองค์ดูแลได้ ดังนั้นเริ่มต้นโดยการที่เราสรรเสริญพระองค์ก่อน หลังจากนั้นก็เป็นตัวอย่างนะคะ ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ เรารู้อยู่แล้วพระองค์ประทานอาหารประจำวันให้กับเราอยู่แล้ว ทั้งอาหารฝ่ายกาย อาหารฝ่ายวิญญาณ เราขอบคุณได้เลยนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้นะคะ เราเห็นได้ว่าพระองค์ได้ทรงจบโดยการที่พูดถึงเรื่องของการที่จะให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะคะ พระเจ้าได้องค์พระเยซูคริสต์ได้เป็นแบบอย่างโดยการที่ให้เราได้อธิษฐานยกโทษให้กับคนอื่นด้วย ให้เราดูด้วยกันนะคะในหนังสือหนึ่งทิโมธีบทที่สอง ถ้าตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไรก่อน หนึ่งทิโมธีบทที่สองเป็นตัวอย่างให้กับเราได้ข้อหนึ่งนะคะ เหตุฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใด ข้าพเจ้าขอร้องท่านทั้งหลายให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวง เพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและคนทั้งปวงที่มีตำแหน่งสูง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าวางแบบเอาไว้ให้ โดยผ่านทางคำสอนของทิโมธี เริ่มต้นอธิษฐานเผื่อคนทั้งปวง ไม่รู้จะขอใครก่อน อธิษฐานเผื่อกษัตริย์ เผื่อผู้ที่ปกครองบ้านเมือง ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายที่เราชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ถ้าเราอธิษฐานเผื่อเขา เขาจะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆให้เกิดผลเป็นอันดีกับคริสเตียนได้ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เราอยู่ในประเทศที่มีอิสระเสรีในการประกาศข่าวประเสริฐ ในการที่จะนับถือศาสนา ในการที่เราจะเข้ามารวมประชุมกัน แล้วก็สรรเสริญนมัสการพระเจ้าได้ เราไม่ได้อยู่ในประเทศที่เขาออกกฎหมายว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ห้าม ดังนั้นเราควรอธิษฐานให้คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆเหล่านี้ยังคงรักษากฎหมายนี้เพื่อที่จะให้กฎหมายเอื้ออำนวยกับพวกเราต่อไปเพื่อที่เราจะสามารถนำข่าวประเสริฐไปช่วยเหลือคนอีกมากมายได้เพื่อที่เราจะนำความรักนำพระวจนะของพระเจ้าไปถึงคนอื่นๆอีกมากมายได้ด้วย เอาล่ะทั้งหมดนั้นก็คือออเดิร์ฟ หญิงจะเล่าให้ฟังว่าบางคนถามว่าหญิงอธิษฐานยังไงบ้างในแต่ละวันวันหนึ่งนานแค่ไหนหญิงตื่นกี่โมงในการอธิษฐานก่อนเข้านอนหญิงอธิษฐานอะไรบ้างระหว่างวันหญิงใช้เวลาอธิษฐานบ้างไหม จะเล่าตัวอย่างให้ฟังหญิงไม่ได้เป็นต้นแบบให้กับใครทั้งสิ้นนะคะแต่นี่จะเล่าให้ฟังว่าเป็นเป็น ประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่ได้ใช้เวลากับพระเจ้า ตื่นขึ้นมาหญิงจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพที่มีอยู่ ตื่นขึ้นมาลูกขอบคุณพระเจ้าเช้าขึ้นมาลูกอาทิตย์ลูกหายใจได้ ตื่นขึ้นมาลูกหันไปข้างๆยังมีสามีและลูกชายนอนอยู่ข้างๆขอบคุณพระเจ้าที่มีบ้านอยู่ขอบคุณพระองค์ที่วันนี้แผนงานของพระองค์ในชีวิตของลูกจะเกิดผลขอบคุณที่วันนี้หูของลูกพร้อมที่จะได้ยินเสียงของพระองค์ลูกจะเดินตามก้าวย่างที่พระองค์วางเอาไว้ให้ หลายครั้งเราอธิษฐานเผื่ออื่นๆมากมายโดยที่เราไม่ได้อธิษฐานว่า แผนงานที่พระองค์มีให้กับชีวิตของเราเป็นยังไงเราอธิษฐานแค่ว่าพระเจ้าลูกวางแผนจะทำอันนี้ขอพระองค์อวยพรแผนของลูกด้วย แต่แผนของพระองค์ในชีวิตของเราก็สำคัญเหมือนกัน ดังนั้นตื่นขึ้นมาหญิงอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานมากบางครั้งอาจจะใช้เวลาแค่ห้านาทีสิบนาทีหลังจากนั้นก็ทำนู่นทำนี่แต่ตลอดทั้งวัน พอนึกได้หญิงจะอธิษฐานไปเรื่อยๆหญิงจะขอบคุณเพื่อนสามีพระเจ้าลูกขอบคุณที่วันนี้พี่ charnchitk จะไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณที่วันนี้เขาจะเป็นพระพรให้กับคนเป็นอันมากขอบคุณที่วันนี้เขาจะสามารถนำพระวจนะของพระองค์ไปถึงคนอีกมากมายได้ หลังจากนั้นขอบคุณเผื่อลูก อาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันอาจจะขยับไปอีกหน่อยนึงหันมาเห็นลูกตัวเองพระเจ้าลูกขอบคุณที่เขามีสติปัญญามากกว่าเด็กคนอื่นๆขอบคุณที่เขาจะเป็นแสงสว่างให้กับคนเป็นอันมากขอบคุณที่เขาจะไม่หลุดหันออกไปจากเส้นทางของพระองค์พระวจนะของพระองค์จะฝังแน่นในใจของเขาเสมอขอบคุณที่พระองค์จะใช้เขาอีกมากมายขอบคุณที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเขาเขาจะไม่ขาดของดีใดๆเขาจะสามารถมีการจัดเตรียมที่มากเกินพอเขาจะเป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารี บางครั้งผ่านไปอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงยังนึกถึงใครสักคนหนึ่งได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่วันหนึ่งเราจะจำทุกคนได้หมด แต่ตลอดทั้งวันบางครั้งบางคนผ่านเข้ามาในหัวเราแทนที่เราจะนึกถึงเขาแล้วเราก็คิด จำได้วันก่อนทักแล้วเขาไม่ทักกับเรา แต่ทันทีที่เขาเข้าหัวมาเข้ามาในหัวเราปุ๊บอธิษฐานเผื่อเขาพระเจ้าวันนี้ลูกนึกถึงคุณกอ ขอพระองค์ช่วยให้วันนี้เขาเดินทางสะดวกราบรื่นขอให้เขาสามารถไปดีมาดี พระบิดาวันนี้ถ้าพระองค์มีอะไรที่จะอวยพระพรเขาผ่านทางลูกขอพระองค์ใช้ลูกด้วยละกัน อะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะคะสามารถทำได้ตลอดทั้งวันนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดคือเราอธิษฐานสม่ำเสมอเราสามารถคุยกับพระเจ้าได้อย่างสม่ำเสมอเมื่อเราทำอย่างนั้น ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะกลับไปตอนเย็นแล้วก็พระเจ้าวันนี้ลูกเผลอทำบาปมาวันนี้ลูกด่าคนนั้นวันนี้ลูกปาดหน้าคนนี้เราจะไม่ห่วงเพราะว่าตลอดทั้งวันเราจะนึกถึงพระองค์เราจะคุยกับพระองค์ไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าพระองค์อยู่เคียงข้างเราอยู่เสมอพระองค์ฟังเราอยู่เสมอ และตลอดทั้งวันถ้าเกิดว่านึกขึ้นได้เมื่อไหร่อย่าไปกำหนดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเป็นการ บังคับตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าเมื่อคุณทำไม่ได้หลายครั้งมันจะกล่าวโทษตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าพระเจ้าวันนี้ลูกพลาดลูกขอโทษมื้อเที่ยงลูกลืมอธิษฐาน ใช้เวลาไปเรื่อยๆเมื่อคุณทำอย่างนั้นได้แล้วคุณจะสัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงโต้ตอบกับคุณด้วยพระองค์จะให้พระวจนะของพระองค์อย่าลืมนะคะอธิษฐานโดยที่ไม่อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าพระวจนะของพระองค์จะบอกให้รู้ว่าพระองค์เป็นอย่างไรต้องการอะไรพระองค์มีความปรารถนาอย่างไรและพระวจนะของพระองค์จะเป็นสิ่งที่กลับเข้ามาอยู่ในใจของเราเมื่อเราคุยกับพระองค์เราจะได้รู้ว่าเส้นทางไหนที่พระองค์นำเส้นทางไหนที่พระองค์ต้องการให้เราไปอะไรที่เราไม่ควรจะทำพระองค์จะสอนตามพระวจนะเล่มนี้ดังนั้นอย่าแค่อธิษฐานอย่างเดียวแล้วก็จบทั้งวันโดยไม่อ่านพระคัมภีร์เลยอย่าแค่ฟังคำเทศนาโดยไม่เคยเปิดเช็คดูเลยว่าข้อพระคัมภีร์พูดตามนั้นจริงหรือเปล่าเมื่อคุณทำได้อย่างนั้นเชื่อว่าการอธิษฐานของคุณจะกลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับคุณมี พระเจ้ายืนอยู่ข้างๆเหมือนกับเพื่อนสนิทเหมือนกับคุณพ่อที่ไปกับคุณทุกหนทุกแห่ง คุณจะปรับไปตามพระองค์มากยิ่งขึ้นถ้าเราสงสัยว่าทำไมเรายังยืนหยัดที่จะเป็นคนแบบนี้อยู่ทำไมเรายังเป็นคนหงุดหงิดง่ายอยู่แต่ถ้าเราคุยกับพระองค์เป็นประจำ เราใกล้ชิดกับพระองค์อยู่เสมอ เรา มีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ตลอดเวลาเราจะเปลี่ยนเหมือนพระองค์ความหงุดหงิดง่ายของเรามันก็จะลดลงอาการแง่ลบของเราก็จะลดลงด้วยพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นหนุนใจทุกท่านนะคะว่าการอธิษฐาน ขออย่าให้เป็นการกำหนดเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องตื่นขึ้นมาตีห้าเท่านั้นตีห้าถึงหกโมงเช้าฉันจะไม่คุยอะไรกับใครฉันจะไม่ทำอะไรเลยห้ามใครมายุ่งห้ามใครมากวน ใช้ให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่าคุยกับพระองค์ไปเรื่อยๆเป็นประจำทุกวันและอย่าเอามาตรฐานของตัวเองไปต่อว่าคนอื่นถ้าคนอื่นเขาไม่ได้ทำแบบคุณ เขาก็มีวิธีมีรูปแบบของเขาแต่ขอให้เราเมื่อนึกถึงเขาเราเห็นว่าเขาไม่ได้ใช้เวลาเลยอธิษฐานเผื่อเขา เหมือนกันกับที่พระเจ้าบอกอธิษฐานเผื่อทุกเวลาอธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนทั้งปวงอธิษฐานเพื่อเขาเถอะ การอธิษฐานพระเจ้าจะสามารถทำงานได้ ไม่ใช่การต่อว่าจากปากของเราพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเขาได้พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราได้โดยผ่านทางการที่เราใช้เวลาและอธิษฐานกับพระองค์อยู่อย่างสม่ำเสมอ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนของพระองค์ที่บอกให้เราได้รู้เอาไว้ว่าเราสามารถอธิษฐานได้อย่างสม่ำเสมอและเราไม่จำเป็นต้องอธิษฐานซ้ำซากเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงโปรดฟังเราพระองค์ทรงรู้ก่อนหน้าที่เราจะอธิษฐานอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรและเราจะให้คำอธิษฐานของเราเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระองค์อยู่เสมอเป็นการอธิษฐานที่จะยกย่องสรรเสริญพระองค์เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณและอธิษฐานเพื่ออวยพรคนทั้งปวงลูกขอบคุณที่เมื่อเราได้ใช้เวลาในการอธิษฐานและพูดคุยกับพระองค์เป็นประจำทุกวันพระลักษณะของพระองค์จะกลับกลายมาเป็นลักษณะของเรามากยิ่งขึ้นเราจะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะเป็นไปอย่างน้ำพระทัยของพระองค์มากยิ่งขึ้นชีวิตของเรา จะเป็นพระพรให้กับคนเป็นอันมากมากยิ่งขึ้น ทั้งชีวิตของเราจะดำเนินตามเส้นทางที่พระองค์ได้วางเอาไว้และเกิดผลเป็นอันมากให้กับคนทั้งปวงได้ผ่านทางคำอธิษฐานและแบบอย่างที่เราได้ทำตามที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ลูกขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน